สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์ สำหรับ อี พี นี้เป็นของชาวลัคนาราศีเมษ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงการงาน การเงิน ความรัก จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันในคลิปได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์โดยการกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ ดวงการงานชาวลัคนาราศีเมษ ในเรื่องของดวงการงานต้องบอกเลยว่าในตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ เป็นช่วงที่ดวงวาสนาการงานจะรุ่งพุ่งแรง ดวงเปิดแล้วนะคะเพราะดาวพระเสาร์เจ้าเรือนการงานจะกลับมาเดินโคจรเป็นปกติ ไม่ได้มีการเดินถอยหลังเหมือนกับช่วงกลางปีที่ผ่านมา เลยทำให้ดวงการงานจะปลอดโปร่งโล่งใจ อุปสรรคปัญหาที่ติดขัดจะไม่มีมารบกวนใจชาวลัคนาราศีเมษอีกต่อไป โดยเฉพาะเรื่องของหัวหน้าเจ้านายจะกลับมาเห็นคุณค่า ใส่ใจสนับสนุนชาวลัคนาราศีเมษมากยิ่งขึ้นและใครที่อดทนมานานทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น เรื่องของงานจะต้องแบกรับหน้าที่และผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นต้องตาต้องใจหัวหน้าเจ้านายมากนัก แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปเมขลาพยากรณ์บอกได้เลยว่าดวงจะพลิกฟื้น ปรับเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จะมีโชคลาภวาสนาจากการทำงานมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานจะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่ต้องการจะโยกย้ายปรับเปลี่ยนเรื่องของตำแหน่งงานก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ส่วนใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ หลังจากวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป มีเกณฑ์จะได้งานตามที่คาดหวังดั่งใจแน่นอนค่ะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความสำเร็จสมหวังในเรื่องการงานทุกๆท่านเลยนะคะ ส่วนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวพระอังคาร ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพสหัชชะ โดยจะมีการโยกย้ายในช่วงของวันที่ สาม ตุลาคม และจะอยู่ยาวไปจนถึงสิ้นเดือน ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีโอกาสจะได้เข้าสังคมใหม่ๆ มีเพื่อนฝูง มีกัลยาณมิตรที่ดีมาคอยสนับสนุนในส่วนของความสำเร็จด้านการงาน หรือมีโอกาสผ่อนคลายได้เข้าสังคม มีการได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีไฟมีพลังชีวิตที่ดีมากขึ้น ส่วนที่เรือนลัคนายังคงมีดาวพระราหูเจ้าเรือนโชคลาภมาทับลัคนา ทำให้ดวงวาสนาการเงินยังคงโดดเด่น มีเกณฑ์จะได้โชคจากการลงทุน โดยเฉพาะอาชีพเสริม งานระยะสั้น ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาเป็นที่น่าพอใจ อย่างไรเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกเรื่องการเงินอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปโดยภาพรวมตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ไม่มีดาวอะไรมาเป็นศัตรูกับดาวพระเสาร์เจ้าเรือนภพการงาน และดาวพระเสาร์ก็กลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้ว ทำให้ดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมษเปิดมากขึ้น เตรียมรับความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของสายงานอาชีพของตนได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพปุตตะไปตกเรือนภพอริระมัดระวังเรื่องของบุตรบริวารลูกน้อง คนที่มีอายุน้อยกว่าจะแทงข้างหลังคุณได้นะคะ ดวงการเงินชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการเงินตลอดทั้งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงแม้ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพกดุมภะไปตกเรือนภพอริแล้วจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ส่งผลทำให้ในเรื่องค่าใช้จ่ายยังคงมีอยู่ก็จริง แต่ว่าในเรื่องของแง่มุมดีๆ อย่างที่บอกเลยค่ะ ดาวพระราหูเจ้าเรือนภพโชคลาภยังคงทับเรือนลัคนาชาวลัคนาราศีเมษอยู่ ทำให้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ การหาเงินยังคงมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะใครทำอาชีพส่วนตัว งานส่วนตัว อาชีพสีเทา งานออนไลน์ หรืองานเกี่ยวกับต่างประเทศ ตรงนี้จะเป็นอาชีพที่ทำเงินให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้ดีค่ะ หรือใครที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง หรือเรียกง่ายๆว่าอาชีพเสริม จะสามารถมีรายได้ มีเงินเข้ามา ตรงนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีของชาวลัคนาราศีเมษ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะ ส่วนดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงิน แน่นอนว่าอยู่เรือนภพอริ อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีๆ ถึงแม้จะหามาได้ รายจ่ายก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆ มักจะมีอะไรมาเบียดเบียน ต้องระมัดระวังสุขภาพของบุตรบริวารลูกน้อง บุตรอาจจะเจ็บป่วย สัตว์เลี้ยงอาจจะเจ็บป่วย มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้นะคะ และต้องระวังเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญา การกู้ยืม ไม่ค่อยดีในช่วงนี้ควรอ่านเงื่อนไขต่างๆให้ดี ต้องระวังเรื่องของปัญหาคดีความด้านการเงิน การผ่อนบัตร ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ มีเกณฑ์จะติดขัด มีปัญหาได้ แต่พอผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพการเงินจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพปัตตนิมาอยู่ที่บ้านของตนเองเล็งมายังเรือนลัคนาของตนเองอีกทำให้ชาวลัคนาราศีเมษดวงจะพลิกฟื้นกลับร้ายกลายเป็นดีมีเกณฑ์จะหาเงินได้หาเงินเก่งหาเงินได้คล่องโดยเฉพาะดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูเล็งกันมีเกณฑ์จะได้โชคจากงานออนไลน์งานเสริมอาชีพเสริมเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะตรงนี้ชาวลัคนาราศีเมษถือว่าเป็นจังหวะจากโคนที่ดีในเรื่องของการหาเงินหาทองค่ะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษที่ดวงจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมีความสำเร็จด้านการเงินแต่ในช่วงของต้นเดือนจนถึงกลางเดือนอาจจะต้องระวังค่าใช้จ่ายไว้นิดนึงเพราะมีเกณฑ์จะสูญเสียเงินได้ง่ายนั่นเองค่ะอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญชำระหนี้สงฆ์อยู่เป็นประจำแล้วดวงวาสนาการเงินชาวลัคนาราศีเมษจะดีจะสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ดวงความรักชาวลัคนาราศีเมษคุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองซึ่งแน่นอนดาวพระศุกร์เป็นทั้งเจ้าเรือนการเงินและเป็นเจ้าเรือนคนรัก ในช่วงของวันที่หนึ่งไปจนถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมในเรื่องของความรักไม่ดีเท่าที่ควรนะคะเพราะดาวยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพอริส่งผลทำให้มีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองได้ง่ายหรือถ้าเกิดใครที่สถานะไม่ชัดเจนช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของคู่แข่งเกี่ยวกับความรักมักมีเหตุทำให้คุณนั้นต้องพลัดพรากหรือเข้าใจผิดกันได้ง่ายโดยเฉพาะคนที่มีอายุน้อยกว่าจะสร้างเรื่องเดือดร้อนให้กับชาวลัคนาราศีเมษปวดหัวได้ แต่พอหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเป็นต้นไปดาวความรักจะกลับมาอยู่บ้านตนเองได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดาวมีพลังสูงสุดส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษดวงความรักจะกลับมาดีมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังใครที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหากันบางคนอาจจะถึงขั้นอยู่ห่างกันหรือแยกทางกันแต่ช่วงนี้มีเกณฑ์จะกลับมาคืนดีกันหากจะง้อแฟนควรง้อในช่วงนี้นะคะ ส่วนสำหรับใครที่สถานะไม่ชัดเจนที่มีปัญหาเรื่องของความรักความรักก็จะกลับมาดีมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความรุ่มหลงเพราะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะลุ่มหลงได้ง่ายเพราะดาวพระราหูกับดาวพระศุกร์เล็งกันต้องระวังเรื่องของการเป็นมือที่สามบุคคลที่สามโดยไม่รู้ตัวไว้ด้วยนะคะส่วนสำหรับคนโสดแน่นอนว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะสละโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชอบพอถูกใจ แต่ต้องตรวจสอบให้ดีๆว่าเขานั้นไม่มีพันธะอะไรติดตัวมาระวังการผิดศีลธรรมเพราะดาวพระราหูกับดาวพระศุกร์เป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมาต้องระวังการไปผิดลูกผิดเมียของคนอื่นได้ง่ายอันนี้ฝากชาวลัคนาราศีเมษไว้ด้วยนะคะแต่ถ้าหากดูแล้วไม่มีอะไรผิดศีลธรรมในช่วงนี้ต้องขอบอกเลยว่ามีเกณฑ์สำเร็จสมหวังในเรื่องของความรักเป็นอย่างมากคนโสดมีเกณฑ์สละโสดแน่นอนค่ะอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านโดยเฉพาะในช่วงของวันที่สิบแปดตุลาคมดาวพระอาทิตย์ย้ายมาอยู่เรือนภพปัตตนิช่วงนี้ดวงความรักจะได้ริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีคนเข้ามาสนใจชาวลัคนาราศีเมษมากยิ่งขึ้นค่ะและสำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ